สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา ให้ดูตัวอย่างนะครับว่าโปรแกรมตัวระบบ JH-POS เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ส่วนของวันนี้เนี่ยวิดีโอนี้จะเป็นตัวอย่างของระบบไอตัว Provider Mode นะครับ ซึ่งก็จะมีฟังก์ชันที่ค่อนข้างที่จะครอบคลุมการใช้งานนอกหน่วยบริการแล้วนะครับ ตัว JH-POS เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเนาะว่ามันสามารถที่จะ ใช้ได้ทั้งในหน่วยบริการแล้วก็นอกหน่วยบริการนะครับ เราก็จะมีโทเค็นสำหรับใช้นอกหน่วยบริการไปให้นะครับ อ่า กรณีของตัวอย่างนะครับ ไอ้ระบบนี้เนี่ย การอ่านบัตรแล้วก็การเสียบบัตรเนี่ย มันจะ detect ให้เราอัตโนมัตินะครับ เช่นตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้เสียบบัตรอยู่ มันก็จะขึ้นว่าไม่เสียบบัตรเนาะ เราสามารถที่จะเสียบบัตร ตรงๆแบบนี้ไปได้เลย มันก็จะขึ้นฟังก์ชันการทำงานให้เราเลือกใช้ได้เลยนะครับ เช่นว่าส่งชื่อเฉยๆ แล้วก็ขอ authen นะครับ มีอย่างอื่นด้วยเนาะ แต่กรณีที่เราออกไปข้างนอกนะครับ เราก็จะใช้อยู่ด้วยกันหลักๆ ไม่กี่ ไม่กี่ตัวเนาะ ก็จะมีปิดสิทธิ์ด้วยบัตรประชาชนเนาะ พร้อมส่งชื่อด้วยนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยปิดสิทธิ์ด้วยบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็มีตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ก็มีเนาะ ตัวอย่างผมก็จะใช้เป็นปิดสิทธิ์ด้วยบัตรประชาชนนะครับ อลองกดไปดูเลย หน้านี้เนี่ยมันจะ เช็คให้เรานะครับว่าในวันนี้เนี่ยเราเคยไปขอ ปิดสิทธิ์กับหน่วยบริการอื่นไหมนะครับ ถ้ากรณีที่คนไข้คนนี้มีการขอไปปิดสิทธิ์จากหน่วยบริการอื่นเนี่ยมันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมาเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาที่เราที่แรกของวันเนี่ย มันก็จะไม่เด้งประวัติการขอปิดสิทธิ์ขึ้นมานะครับ อของเราก็กรณีที่เราอยากจะดำเนินการต่อก็กดดำเนินการต่อนะครับ ระบบก็จะตรวจสอบสิทธิ์นะครับ แล้วก็โหลดข้อมูลที่จำเป็นเนาะ การปิดสิทธิ์โดยไม่ใช้บัตรนะครับ ก็สิ่งที่จำเป็นก็คือค่ารักษาใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็ อื่นๆเนี่ยพวกประวัติการรักษาเนี่ยมันก็จะดึงมาจาก Visit ของคนไข้คนนี้นะครับ จาก ประวัติล่าสุดของเขาขึ้นมาเนาะ เช่นว่าเนี่ยผมมีประวัติล่าสุดก็คือความดันเนาะน้ำหนักส่วนสูงรอบเอวชีพจรหัวใจเนาะแล้วก็อุณหภูมิยังไม่มีเนาะ เราก็สามารถที่จะคีย์เพิ่มเข้าไปได้นะครับ ส่วนของอาการสำคัญเนี่ยก็ คีย์ไปเลยเนาะ อันนี้ตัวอย่างนะครับอ่า พอเราคีย์ไปแล้วนะครับ การปิดสิทธิ์เนี่ยมันบังคับว่าต้องมีการรักษาเนาะเอ้ยต้องมีค่ารักษานะครับ เราใส่ค่ารักษาไป อ่าทีนี้ มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งเนาะสำหรับระบบนี้นะครับ ก็ก็คือบันทึกการรักษานะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดเข้าไปนะครับ ต้องการที่จะบันทึก การรักษาเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าวินิจฉัยจ่ายยาเนี่ยก็สามารถที่จะบันทึกเข้าไปในหน้านี้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยก็ปวดหลังปวดบ่าร่วมด้วยนะ เช่นนะ การให้ศึกษาเราจะให้ไหมนะครับ เราเลือกคีย์นะครับ มันไม่ได้กำหนดให้เราคีย์ทุกอย่างเนาะ เช่นว่าแผนไทยเนี่ย เราก็จะคีย์แค่อาหารการร่วม แล้วก็มาที่หน้าบันทึกการวินิจฉัยเลยแบบนี้เนาะ ถ้าสมมุติว่าเราออกไปให้บริการงานอื่นออกไปเนี่ย ต้องการคีย์ค่าน้ำตาลนะครับ ต้องการคัดกรองซึมเศร้าเนาะ ต้องการคัดกรองทั่วไป แล้วก็ต้องการใช้ Special พี พี เนี่ย ก็สามารถที่จะ มา คีย์ตรงหน้านี้ได้เนาะ เช่นของผมตัวอย่างแล้วกันนะครับ ตรวจน้ำตาลเนาะ ใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ตรวจด้วยวิธีไหนนะครับ มีต้องการคัดกรองซึมเศร้าไหมเนาะ ถ้าเกิดว่าต้องการก็ติ๊กไปนะครับ ส่วนของค่าน้ำตาลกรณีที่เราใส่ไปเนี่ย มันจะ diag ให้เราอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องมาใส่ diag ตรงนี้เนาะ ค่าน้ำตาลมันก็จะ diag ความดันกับเบาหวานให้เราอัตโนมัตินะครับ ซึมเศร้าก็เช่นกันนะครับ ทีนี้ คัดกรองทั่วไปนะครับ กรณีที่เราติ๊กคัดกรองทั่วไปเนี่ย มันก็จะให้เราติ๊กเพิ่มนะครับ เช่นสูบบุหรี่นะครับ หรือว่าดื่มแอลกอฮอล์สองเรื่องนี้เนาะคัดกรองทั่วไป แต่ถ้าเกิดว่าต้องการใช้งาน Special พี พี นะครับ ก็ติ๊กที่ Special พี พี นะครับ แล้วก็มาที่ ข้างล่างสุดเนาะ มันก็จะขึ้น Special พี พี ของเราให้เลือกเนาะ เช่น อ่ะ แปด คิว เก้า คิว แล้วกัน ผมเลือกอันนี้แล้วกันนะครับ บันทึกการวินิจฉัยเนี่ย ต้องการบันทึกนะครับ ก็มาบันทึกที่หน้านี้เลย มันก็จะดึงประวัติ มันก็จะดึงจากฐานข้อมูลของเรามาโชว์ตรงนี้นะ วินิจฉัยรองต้องการไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการก็ ก็ ก็ใส่ไปได้ อันนี้ตัวอย่างนะครับ หัตถการ กับยานะครับ ต้องการที่จะบันทึกไหมนะ หัตถการก็ใส่ไปเนาะ สมมติว่านวดก็ได้นะครับ การนวด อะไรแบบนี้ ปวดหัว เอ้ย นวดหัว นวดอะไรต่างๆก็ได้หมดเลยเนาะ อ่า ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ อันนี้ผมจ่ายยาอย่างเดียวแล้วกันนะครับ อ่า พอกรณีที่เราจ่ายยาก็กดบันทึกนะ แล้วก็ตรงนี้ก็มาเปลี่ยนค่ารักษาให้ตรงกันนะ อ่า ห้าสิบห้า พอเรา เคลียร์หมดแล้วก็กดบันทึกนะครับ กรุณากดยืนยันเนี่ย ก็กดบันทึกไป ระบบจะดำเนินการ ส่งชื่อแล้วก็ปิดสิทธิ์ให้เราเลยนะครับ อ่า แล้วก็ปริ้นกระดาษนำทาง เนาะ มันก็จะบังคับให้เราถอดบัตรนะครับ ระบบจะไปยังไงบ้างเนาะ ระบบเนี่ยมันก็กรณีที่เป็น provider mode นะครับ มันจะไปอยู่ใน การให้บริการที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เพราะว่าเรามีการคีย์ข้อมูลไปเกือบครบแล้วเนาะ มันไม่ได้ขึ้นในหน้าคิวนะครับ มันจะขึ้นตรงที่เมนูแก้ไขเนาะ อ่ะ เมื่อกี้เราคีย์อะไรไปบ้างนะ แล้วก็กดแก้ไขเพื่อดูเนาะ ชื่อมาแล้วนะครับ อ่ะ กดเข้ามา อ่า เมื่อกี้ที่เราใส่ไปทั้งหมดเนี่ยมันก็ขึ้นมาหมดแล้วนะครับอ่าอันนี้เป็นนอกเวลาเนาะเพราะว่าผม ถ่ายคลิปนอกเวลานะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันก็ขึ้นมาหมดแล้ว อ่า อันนี้หน้าแรกเนาะ Special พี พี ขึ้นมาไหมนะเมื่อกี้เราคีย์ไปเนาะ อ่าขึ้นมาหมดเลยนะครับ ตามที่เราได้เซตไว้เนาะ ประมาณนี้ แล้วก็มีวินิจฉัยจ่ายยาก็ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ กรณีที่คุณมีการ มีการวินิจฉัยเบาหวานความดันมีการคัดกรองเบาหวานความดันเนาะหรือว่าสุขภาพจิตเนี่ย มันก็จะไดแอกให้เราอัตโนมัตินะครับแต่ว่านี้เราไดแอกเพิ่มไปสองตัวเนาะ อ่าก็ประมาณนี้ นะครับ ก็มียาสมุนไพรเราคีย์ไปนะเมื่อกี้ก็มันก็จะขึ้นมาให้เราเหมือนกันนะครับประมาณนี้เลยแค่นี้ สำหรับใครที่ต้องการคีย์เพิ่มก็สามารถคีย์เพิ่มเข้าไปได้เนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ต้องการคีย์เพิ่มแล้วต้องการแค่นี้นะครับอย่างเช่นพวกแผนไทยที่ไม่ต้องคีย์มากมายขนาดนั้นก็สามารถที่จะจบงานตั้งแต่ในแอปเมื่อกี้ได้เลย ก็พอคีย์เมื่อกี้เสร็จปุ๊บกลับมาก็ ส่งเบิกได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเข้ามาใน J แล้วนะครับ ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้งานระบบ JH-POS นะครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากครับ